แต่เวลาก็ผ่านมานานแสนนาน สิ่งที่รอคอยนางอยู่ที่นั่น มีเพียงหลุมฝังศพของวอลคาสคนที่นางรักเท่านั้น และนั่นเป็นอีกหนึ่งชนวนที่จุดไฟแค้นในใจของนาง ให้ยิ่งลุกโชนแบบทวีคูณ Marja ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีปีศาจคนใหม่ จึงสั่งโจมตี Shadow Forest อย่างบ้าคลั่งทันที ซึ่งที่นั่นเป็นที่อยู่ของเทลแอนัส ราชินีเอลฟ์ผู้ใช้ศร Morning Star โค่นราชาปีศาจวอลคาสลงได้ Marja สั่งฝูง Shadow Leech จำนวนมหาศาลเข้าปกคลุมอาณาเขตป่าทั้งหมด จนทำให้ศัตรูของนางต่างตกอยู่ในความหวาดกลัว และไม่กล้าออกจากดินแดนของตนอีกเลย เมื่อเวลาผ่านไป เศษเสี้ยววิญญาณของวอลคาสที่อยู่ในร่างของ Marja ถูกปลุกตื่นขึ้นด้วยความบังเอิญ นางจึงได้พบกับคนรักอีกครั้ง และแม้ต้องมอบวิญญาณให้กับปีศาจนางก็พร้อมจะทำทุกวิถีทาง เพื่อทำให้วอลคาสฟื้นคืนชีพขึ้นมายิ่งใหญ่อีกครั้งให้จงได้
ข้าจะโอบกอดความมืดมิดเอาไว้ ตราบชั่วนิจนิรันดร์
ทางด้านความสามารถในการต่อสู้ Marja เป็นฮีโร่ตำแหน่ง mage ที่ไม่ได้ใช้ mana ในการร่าย skill